มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะถือว่าเป็นเรื่องวุ่นๆเรื่องของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าการใช้บัตรทองหลายคนเริ่มมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนแล้วก็เริ่มมีการตรวจสอบในกระบวนการต่างๆเมื่อวานนี้ค่ะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีการแถลงข่าวเพื่อยืนยันการบริหารงบประมาณในโครงการบัตรทองที่ผ่านมานั้นเป็นไปตามโปร่งความโปร่งใสแล้วก็ยึดหลักธรรมาภิบาลให้มีการบริหารงานและก็ให้บริการอย่างประชาชนอย่างทั่วถึงแล้วก็ต้องการให้มีการตรวจสอบได้อย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งนายแพทย์วินัยสวัสดิวรเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะได้แถลงถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือว่าปปท.ตรวจสอบการใช้เงินเหมาจ่ายรายหัวในหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือว่าบัตรทองว่าทางสปสช.ได้ส่งข้อมูลให้กับปปท.เรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการยืนยันความโปร่งใสในการทำงานทั้งประเด็นของการตั้งคณะกรรมการค่ะที่ก่อนหน้านี้มีข้อกล่าวหานะคะว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนยืนยันว่าการแต่งตั้งเป็นไปตามหลักการเน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและไม่เคยนำเงินไปใช้ในโครงการของโรงพยาบาลเอกชน ส่วนเงินเดือนของเลขาธิการสปสช.และบอร์ดนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามอัตราที่ระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบข้าราชการหรือว่ากพรนั้นกำหนดเอาไว้
ท่านรัฐมนตรีเนี่ย ได้สั่งการผมกับท่านท่านปลัดชัดเจนว่าต้องเป็นปัญหา เร่งด่วนที่จะต้องรีบดำเนินการ ไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องปัญหาค่าสภาพคล่องของโรงพยาบาลโดยเฉพาะยิ่งตอนตั้งแต่ช่วงปีห้าแปดนะครับซึ่งประเด็นขณะนี้เนี่ยกลไกการจัดสรรเงินซึ่งหลังจากมีมติ เมื่อเดือนกุมภานะครับแล้วก็ให้มีกระบวนการทำงานระดับเขตเนี่ยทุกเขตพวกเราถ้ามีโอกาสไปพื้นที่ก็เห็นว่ากระบวนการในการจัดสรรเงินที่การทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงตัวแทนของกระทรวง ซี เอฟ โอ กระทรวงกับทางเขตเนี่ยกำลังเดินหน้าไปอย่างไปอย่างเข้มข้นนะครับ
ส่วนแผนงานการบริหารจัดการกองทุนสปสช.นะคะกระทรวงสาธารณสุขจะร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์การบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพให้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนโดยเตรียมแต่งตั้งผู้บริหารเพื่อปรับทิศทางการทำงานปฏิรูประบบสุขภาพให้เป็นรูปธรรมรวมถึงกำหนดเป้าหมายและปรับโครงสร้างบุคลากรให้มีความเหมาะสม